สวัสดีค่ะพบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการตีสนิทเซียนพระนะคะ วันนี้เราก็ได้พี่บูนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เรามาติดตามรับชมกันค่ะ ว่าวันนี้พี่บูจะมาสอนดาดูพระหลวงปู่หมุนรุ่นไหนนะคะ ติดตามรับชมค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บูนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พันทิพย์งามวงวานนะคะ ชั้น3ค่ะ พี่บูเปิดตู้ตรงนี้มาได้กี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณสัก7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีนะคะแล้ว
ก่อนหน้านี้อยู่ข้างล่างชั้น 2 แล้วก็ขึ้นมาชั้น3
อ๋ออยู่ชั้น 2 ใช่ใช่ ก็คือดาเนี่ยค่ะรู้จักกับพี่บูตั้งแต่สมัยดาเล่นหลวงปู่โต๊ะแรกๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พี่บูก็ขึ้นมาเปิดชั้น3แล้วแล้วดาอยากรู้ที่มาที่ทำไมพี่บูอ่ะถึง
ใช่ครับ
เลือกที่จะเป็นสายตรงพระหลวงปู่หมุนคะ
ครับก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาเล่นหลวงปู่หมุนเนี่ยเราก็เก็บสายอื่นๆเหมือนคนอื่นๆทั่วไปคือ
ค่ะ
เกจิอาจารย์ยอดนิยมทั่วไป
ค่ะ
หนึ่งในนั้นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เก็บหลวงปู่โต๊ะเรียกว่าจริงจังเลยหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณแล้วก็สายหลักๆที่เมื่อก่อนเขานิยมกัน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าอยากจะเรียกว่ามีพระที่เรียกว่าได้พุทธคุณ
อืม ได้พุทธคุณนะคะ
ใช่ก็เราอาชีพค้าขายอยู่แล้วเมื่อก่อนเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าพยายามหา
ค่ะ
ตรงไหนอะไรใครบอกว่าพระเกจิไหนที่มีเมตตาค้าขายดีเนี่ยเราก็จะพยายามไปหา
อืม
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อปานแล้วตอนหลังๆเนี่ยมามีโอกาสได้รู้จักหลวงปู่หมุน
อ
ก็เลยรู้สึกืว่าเออลองดูก็ได้แต่ก็ใช้
ม ค่ะ
ศึกษาไปประมาณเป็นปีเหมือนกันนะครับ
อ๋อเป็นหลักปีเนาะ
ใช่กว่าจะได้มาเก็บกันจริงๆก็ประมาณช่วงหลังจากน่าจะเป็นช่วงน้ำท่วมปี54
ช่วงน้ำท่วมปี 2554
ห้า ใช่ช่วงน้ำท่วมหนักๆก็เริ่มเก็บแต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อขายไม่ได้อะไรเราก็เก็บมาบ้าง
อืม
รุ่นที่เราพอจะศึกษาได้ในตอนนั้นตอนนั้นพระก็ยังไม่ได้แพงมาก
อืม ค่ะ
ก็ยังไม่ได้แพงมากหลักพันรุ่นนิยมที่ว่าตอนนั้นน่ะ ปัจจุบันเนี้ยหลักแสนตอนนั้นหมื่นกว่าบาท20,000กว่า30,000กว่า
อืม
ตอนนั้นก็ถือว่าแพงนะตอนนั้นแล้วครับ
ค่ะ มันมีจุดหนึ่งนะคะที่พีคเลยของหลวงปู่หมุนถ้าดาจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วง2 ปีก่อนนะคะ
จะ
2-3 ปีก่อนที่พระเครื่องหลวงปู่หมุนคือราคาพุ่งกระฉูดจนฉุดไม่อยู่จริงๆในช่วงนั้น
น่าจะเป็นปี60 61เนี่ยครับ
60 61 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะมีอยู่2ครั้งจะมี56ครั้งหนึ่งแล้วก็จะมี60ที่ว่าราคาแบบ
อืม ค่ะ
เรียกว่าสูงเลย
ค่ะ
สูงเพราะว่า ต้องบอกว่าก็ด้วย พุทธคุณแล้วก็ประสบการณ์ของหลายๆคนที่มีประสบการณ์พอพระอยู่ดีๆมาเนี่ยถามว่าถ้าไม่มีคนบูชาจริงเนี่ยถ้าเซียนกับเซียนอันนี้เราพูดกันตามความเป็นจริงนะถ้าเซียนซื้อเซียนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ย
ถูกค่ะ ค่ะ
สังเกตได้ว่าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงแพงเป็นพระใหม่ทำไมถึงแพง
ค่ะ อ
หนึ่งพุทธคุณแล้วคนที่เช่าก็เป็นคนที่ใช้โดยตรงจริงๆซะส่วนใหญ่ด้วย
ื ม อืมค่ะ
เซียนก็กล้าเคือก็ใช่
และจริงๆแล้วเนี่ยพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ย ช่วยเรื่องไหนคะพี่บูเมตตามหานิยมเหรอคะ
ใช่ครับก็เมตตาค้าขายเนี่ยผมว่าใครที่ได้บูชาอยู่ก็จะรู้อยู่แล้ว
ก็จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นสายเดียวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเลยเนาะ
ใช่
เมตตามหานิยมค้าขาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะคะใจความสำคัญก็คือพี่บูนะคะจะมาสอนดานะคะดูพระหลวงปู่หมุนรุ่นไหนคะวันนี้
วันนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะให้ดูเสมาหน่อยนะครับแล้วก็เหรียญหมุนเงินหมุนทองซึ่งเราจะได้เจอกันอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะตามสนามหรือว่าศูนย์พระเครื่องทั่วไปนะครับเราก็จะเจอกันได้บ่อยๆนะฮะ
ค่ะ ก็จะสองรุ่นนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนที่เป็นพระหลักๆขึ้นมาด้วยครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นพระหลักๆในส่วนของเสมาแล้วก็
ได้ค่ะ
ยังมีเหรียญหล่อเนี่ยที่ปัจจุบันเนี้ยในช่วงที่ก่อนน้องดาวมาเจอกับพี่เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยขึ้นไป พอสมควรเลยทีเดียว
อ
เหรียญหล่อเหล็กน้ำพีเนี่ยตือนนี้หลายแสน
ม
แล้วอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อทองทิพย์ที่ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าต่างกันที่เนื้อราคาก็จะเริ่มไล่ขึ้นไปตอนนี้ก็ประมาณสัก2-3
อืม อืม
แสนได้แล้ว
องค์นี้นะคะ ราคาปัจจุบัน2 ถึง 3 แสนบาทนะคะไม่รวมตลับทองนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
FC ค่ะเดี๋ยวเราจะมาให้พี่วุ้นสอนเราดูพระหลวงปู่หมุนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเหรียญแรกกันเลยนะคะพี่บู
อ่า
เหรียญอะไรคะพี่บู
อันนี้เรียกว่าเสมามหาสมปรารถนา
ค่ะ
เสมามหาสมปรารถนาเนี่ยจัดสร้างในปี 2543 วัดทับลำไยที่ลพบุรี ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่านิยมนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเหรียญเปลือยซึ่งจะได้ดูง่ายหน่อยเพราะว่าผมเองเนี่ยมีทั้งเหรียญที่เลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยมก็จะให้น้องดาเนี่ยดูว่า
ค่ะ
วิธีการดูเหรียญเบื้องต้นเนี่ยเราเห็นแวบแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูมาบ่อยๆ
ค่ะ
เราจะต้องจดจำได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดคนนานๆดูทีหรือว่าต้องการดูจุดเดียวเลยหรือ 2-3 จุดเนี่ยน้องดาดูเบื้องต้นนะครับหันด้านหลังส่วนใหญ่วิธีใช่ครับ
หันด้านหลังนะคะ
ด้านหลังแล้วก็เอาตรงนี้ออกนิดนึงแล้วดูที่คอของเหรียญ
อ๋อคอหูเหรียญ
คอ อย่างนี้ครับต้องเป็นด้านนี้เลยแบนๆนี้เลยครับแล้วก็ดูที่คอเหรียญ ซ้ายมือของน้องดาบริเวณคอเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนรอยพับขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ได้พับก็ทีเดียวนะเป็นรอยตรงขึ้นมาเห็นไหมฮะ
อืม อืมเห็นค่ะเห็นค่ะจะเป็นเหมือนคีบขึ้นมานิดนึงบางๆ
ใช่ใช่ครับเป็นคีบๆขึ้นมาใช่ครับ
อืมเห็นชัดเลยค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งบริเวณล่างสุดเลยของเหรียญเดี๋ยวน้องดาขยับล่างสุดเลยตรงประมาณสามเหลี่ยม จะมีลักษณะเป็นรอยเส้น
อ่า อ่าอ่าอ่า
ตรงเนี้ย อันเนี้ยเรียกว่า ดูจุดนี้สองจุดนี้ได้เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราดูสองจุดนี้แล้วมีความคมชัดมีเรียกว่าคุ้นเคยกับที่เราดูอยู่บ่อยๆแล้วเราก็ย้ายมาดูด้านหน้า
ค่ะ อ่ะด้านหน้า
ด้านหน้าเนี่ย เราจะต้องดูโค้ดประกอบไปด้วยเพราะเหรียญเสมาเนี่ยมีตั้งแต่1โค้ดไปจนถึง16 17โค้ด แล้วก็แบ่งกันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับหลาย option ด้วยกัน แต่ทีนี้นะจุดที่เราจะดูเนี่ยก็คือโค้ดตอกกับโค้ดหล่อเนี่ย เราจะต้องดูให้ได้ถ้าโค้ดตอกเนี่ยมันก็จะมีความคม
อืม ความคมชัดของการปึกตอกลงไป
ใช่ แล้วในโค้ดเนี่ยเขาจะมีเหมือนเส้นสายแนวเหรียญอะไรต่างๆข้างในลองสังเกตดูได้ครับ
จริงๆชัดเจนนะคะ การดูพระตอกโค้ดเนี่ย มันจะมีความคมลงไปให้ FC คิดถึงธรรมชาติเนอะพี่บู
ใช่ครับ
คือถ้าหล่อเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันหมดแต่ถ้าตอกมันจะมีความอย่างเงี้ยดาจะเห็นว่าเหมือนที่พี่บูบอกว่ามันจะมีเส้นสายของคิ้วเหรียญอยู่ใช่ค่ะ
ใช่ มันจะมี ในโค้ด
และเหรียญนี้เล่นหากันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะพี่บู
ก็อยู่ที่ตามสภาพความสวยก็ต้องบอกว่า 20,000 กว่าจนไปถึง 40,000-50,000 ได้ตามสภาพ
2 ถึง 4-5 หมื่นเลย
ค่อนข้างกว้างเพราะว่าสุดท้ายอยู่ที่สภาพเลย
อ๋อราคามัน อยู่ที่สภาพนะคะ FC
ใช่ครับแดงๆก็ 40,000-50,000 ได้อยู่
แดงๆ 4-5 หมื่นและอีกหนึ่งรุ่นนะคะ
ใช่
ที่พี่บูจะมาสอนดาดูก็คือรุ่นอะไรคะพี่บู
อันนี้จะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทอง
ค่ะ เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะคะ
ใช่ครับ
FC
ครับ ก็ที่
ค่ะ
แนะนำ2รุ่นนี้ก่อนเพราะว่าเราจะเจอได้บ่อยๆแล้วก็เป็นที่คุ้นืหูคุ้นชินนะฮะก็จะบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นหมุนเงินหมุนทอง18เม็ดหนา18เม็ดหมุนเงินหมุนทองเนี่ยเขาจะมี18เม็ดบาง18เม็ดหนาแล้วก็19เม็ด
ค่ะ อ ม ค่ะ อืม อ
องค์เนี้ยถามว่าทำไมผมถึงเลือกองค์นี้มาเพราะว่าราคายังเรียกว่าจับต้องได้ง่ายอยู่ในเรทประมาณ10,000กว่าบาทจนถึง20,000ไม่เกิน
ืม
22,000ในสภาพที่สวย
ก็คือจะพบเจอได้ง่ายตามท้องตลาด 10,000 ถึง
ๆใช่ครับ
20,000 กว่าบาท
ใช่ใช่ครับ
และเหรียญนี้จุดดูอยู่ตรงไหนคะพี่บู
จุดดูเนี่ยผมเบื้องต้นเนี่ยต้องมาดูด้านหน้านะครับเหมือนเดิมครับ
ด้านหน้านะคะ
แล้วก็มองไปที่บริเวณใบหน้าของหลวงปู่นะครับก็แล้วก็เราก็จะต้องดูความคมของเหรียญก่อนเบื้องต้นแล้วก็ย้ายมาซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ
จะมีการต่อโค้ด
ค่ะ
ในโค้ดจะเป็นลักษณะเดียวกับเหรียญเสมาที่เมื่อกี้ผมให้น้องดาดูไปว่าในโค้ดเขาจะมีเส้นสายละเอียดเหมือนกับเป็นเส้นขนแมวหรือเส้นอะไรในร่องโค้ดถ้าน้องดาเห็น
อื มค่ะ ชัดเจนค่ะชัดเจนคือถ้าหล่อมันจะมีความมนๆแต่ถ้าการตอกโค้ดมันจะมีความคม
ใช่ ใช่
ถูกไหมคะ
ทีนี้มันก็จะมีคำถามหนึ่งว่า18เม็ดกับ19เม็ดเคยได้ยิน19เม็ดมาแล้ว18กับ19เราดูตรงไหน
ค่ะ อ่า
แว็บแรกเนี่ยเหมือนกันเลย
นั่นสิ
ทีนี้มาดูเม็ดประคำตรงฝั่งขวามือเราน้องดาลองดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้เนาะอ่ะค่ะ
เม็ดประคำเม็ดที่2เนี่ยจะติดประมาณเหมือนครึ่งเม็ดถ้าสังเกตใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น19เม็ดเนี่ยเดี๋ยวน้องดาหยิบโชว์19
ครึ่งเม็ด 19 เม็ดก็คือจะติดเต็มเม็ดหรือเปล่า
ใช่
จะติดเต็มเม็ดนะคะ
แล้วหน้าจะไม่เหมือนกันเพราะว่าหน้าบล็อกไม่เหมือนกันหมด
แล้วจะหน้าอ๋อแต่โค้ดจะเป็นโค้ดตัวเดียวกัน
ใช่ใช่
โค้ดตัวนี้คือโค้ดอะไรคะพี่บูค่ะ
โค้ดมะตัวเล็ก
โค้ดมะ
ใช่
ตัวเล็กนะคะ
ใช่
อ๋อหน้าก็คือจะคนละพิมพ์เลยเหรอคะพี่บู อ๋อชัดเจนค่ะเดี๋ยวดาววงให้ FC ชมก็คือเม็ดประคำเม็ดที่2จะติดเต็มคือ19
ใช่ ใช่
ติดครึ่งหนึ่ง18 เข้าใจง่ายๆเลย
18 แล้วก็ถ้าเป็นบางเนี่ยเหรียญเขาจะมีความบางกว่าแค่นั้นเองครับ
อืมเหรียญนี้ก็คือราคาจริงๆแล้ว18กับ19เม็ดนี่ราคาต่างกันเยอะไหมคะพี่บุ๊ค
ถ้าสมมุติว่าไม่สวยเนี่ย19เม็ดจริงๆราคาต่างกันอยู่แล้วครับก็เรียกว่าตั้งแต่
ค่ะ
สมมติสวยเสมอกันอาจจะต่างกันประมาณ
สวยเสมอกัน
5,000 ถึง 15,000 เลยก็ได้
ว่าช่องว่างอยู่ระหว่าง
ใช่
5,000 ถึง 15,000 เหรียญเนี่ยมันก็อยู่ที่สภาพความสวย
ใช่ ใช่
ถูกไหมคะ แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งที่พี่บูบอกว่าเป็นพระหลักของหลวงปู่หมุนเลยก็คือรุ่นนี้รุ่นอะไรคะพี่บู
ก็จะขยับขึ้นมาก็จะเป็นเสมาเหมือนกันอย่างสมปรารถนาอย่างนี้ก็
เสมาสมปรารถนานะคะ
ถือใช่ครับก็ถือว่าเป็นพระหลักแล้วก็ จำนวนการจัดสร้างน้อยมีเลขกำกับต่อโค้ดแล้วก็มีหมายเลขด้วย
อื ม
อันนี้ก็จะจัดสร้างอยู่ที่ประมาณ676เหรียญ
โอ้แต่โค้ดค่อนข้างที่จะหลายจุดเลยนะคะเหรียญนี้
ใช่ครับก็ต้องนับให้ได้ข้างหน้า7โค้ดครับ
7โค้ดนะคะ 1
ใช่ครับก็จะมีโค้ดอุ
4
2ตัวแล้วก็
5 6
1ตัวแล้วก็โค้ดมี
7
ต้องนับให้ได้7 ใช่
7 ตัวครบนะคะค่ะและอย่างเหรียญนี้เล่นหากันเท่าไหร่คะ
ก็ปัจจุบันนี้ก็ต้องมีแสนกว่านี่ก็คือเริ่มตั้งแต่อาจจะเป็น130,000ไปจนถึง200,000ได้ถ้าสภาพสวย
อืม
แล้วก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยอาจจะมีบางองค์อาจจะมีทองมีตลับมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เรตอยู่ในประมาณแสนกว่า
แสนกว่า
อ่าใช่ครับ
ค่ะอย่างวันนี้นะคะดาก็ต้องขอขอบพระคุณพี่บูมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้เรานะคะให้กับ FC ด้วยดูหลวงปู่หมุนนะคะ2รุ่นยอดนิยมนะคะแบบง่ายๆสามารถซื้อได้เลยนะคะยังไงวันนี้นะคะดาต้องขอขอบพระคุณพี่บูแล้วก็ไว้ให้ FC นะคะติดตามนะคะว่าคลิปหน้านะคะดาจะไปตีสนิทเซียนพระท่านไหนนะคะติดตามชมได้ที่นี่ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะเดี๋ยวนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe YouTube ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ดีๆนะคะถ้า FC คิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ได้ความรู้เนื้อเน้นๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ช่อง YouTube DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะส่งมาให้ดาชมได้เลยค่ะทาง LINE นะคะ @dmdm ยินดีรับใช้ทุกท่านนะคะยังรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไม่จำกัดจำนวนค่ะวันนี้ดาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ